เอา
นี่เจ้ากัน
พี่โอ๊ตนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไร คนต่างต้องดู ซาก โอ้ล่ะ เอาเตอะ เตอะ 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 จับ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 ระวังระวังปากระวังปาก มันเป็นปลาสากนะครับ
โล
เป็นปลาสากดำนะครับ
ตีหัวเลย
ไซส์ประมาณ 6-7 กิโลนะครับ พี่ชัยก็สวยเหงือกขึ้นมา
อยู่แล้ว
หมดแล้วเลย
เอารถเลยวางไปวิ่งเลยวางยาวเลย
นี่เหรออ๋อนี่อย่างนี้เหรอ ไม่มีตะกอบเลย
เนี่ยเลยเนี่ย
ละลงกันนู้นตา ตัวเขี้ยวตา
เอาเลย
นะ
โอเค
ไปอีกรอบเลย
เอาตัวเขี้ยวลงตา
ไอ้ปืนดาบต้องตัวไปเลย
ตัวเขี้ยวลงยังเหรอ